นี่นะครับผมพอเราเข้ามาภายในตัวเกมนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่เราเนี่ยได้เป็นตัวพรีเมียมให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับผมไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาแล้วผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมในเกมสร้างจรวดนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับพูดกันเลยนะครับ ผมเนี่ยได้ทำการอ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วมันก็มี ทาง FC ผมเนี่ยหรือว่าคอมเมนต์นะครับผมนะพูดเป็นคอมเมนต์แล้วกันเนาะคอมเมนต์เนี่ยเขาขอมานะครับสำหรับเกมนี้นะผมก็เลยจะเอามาจัดให้นะครับผมนะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมมันเป็นตัวเขาเรียกว่าเหมือนตัวพรีเมียมนะครับก็อาจจะแตกต่างจากตัวธรรมดาในด้านของการปลดล็อกหรือว่าอะไรนี้นะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นในด้านของที่เป็นตัวแบบว่า เป็นตัวยังไม่เป็นตัว unlock นะครับอะไรอย่างนี้นะเป็นตัวแบบตัวธรรมดานะผมยังไม่เคยเล่นนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาสร้างจรวดกันดีกว่านะครับ ผมก็อันดับแรกต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ อันนี้เหรอ อันนี้เสร็จเราก็สามารถที่จะสร้างจรวดได้เลยนะครับอย่างอันนี้ใช่ไหม แล้วเราอาจจะติดเอ้ยอันนี้ตัวใหญ่ไปไม่ได้ ใช้ตัวใหญ่อยู่นี่ดีกว่านี่แล้วเราก็ เอ้ยอย่างนี้เหรอ อ๋อมันสามารถสร้างจรวดได้เลยนะครับมันก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะสร้างไง อันนี้ตัวใหญ่นี่แล้วกันเนาะทุกคน นี่เป็นไง ได้ครับผมไง อันนี้ใส่ฐานปิดจรวดใส่นี่ปิดด้านบนยังไม่ได้อีก ต้องใส่นี้เหรอ แล้วก็อันนี้ตามใช่ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าอันไหนจะเป็นหัวจรวดได้บ้างนี่ไงหัวจรวด อ๋อ จะใส่ปิดนี่เอาปิดด้วยนะเพื่อเป็นฐานจรวดแล้วเราก็ใส่ตัวเล็กนะ นี่นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นบันไดนะใช่ไหม ใส่บันไดนี่แล้วกันนะครับ ชืบ เราก็ อ้าว คืออะไรเนี่ย ไม่ใส่ก็ได้ แล้วเราก็ใส่เป็นอะไรอีกดีผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็เล่นไม่เป็นนะเกมนี้แต่ว่าเห็นทางเขาขอนะ ไอ้นั่นเขาขอมานะครับผม FC ขอมาก็เลยลองเอามาดูนะครับแล้วก็เห็นว่าเกมนี้มันก็ดีนะครับมันก็เล่นได้นะอะไรอย่างงี้ก็ลองไปเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูดีกว่านะ ก็เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ไป save หรือเปล่านะแล้วก็ Basic Rocket นี่ใช่ไหม อ๋ออันนี้จะเป็น Basic นะครับแล้วเราก็ไปที่อันนี้อะไรเนี่ย มี Engine ด้วยอ๋อ Engine ก็เป็นเครื่องนะครับว่าไหนอ๋อมันจะบอกเรานะ อันไหนเป็นเครื่องอันไหนเป็นอะไรนะครับส่วนวิธีการเล่นนี่ก็เราก็ต้องไปที่อ๋อนี่ไงเรามาแล้วครับผม นี่คืออะไรปล่อยจากอ๋อ นี่เหรอ ขึ้นยังไงเนี่ย มันเอาเครื่องขึ้นไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมกำลังงงอยู่ ไม่ขึ้นนะ อ้าว อ้าว จรวดผมไม่ขึ้นอ่ะ ก็เอาเป็นว่ามันเล่นได้แล้วกันนะผมก็งงเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงนะครับเห็นแต่ว่าเห็นเขาขอมาอะไรอย่างงี้นะผมก็เลยมาจัดให้ก็โอเคแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับใครอยากเล่นก็ลองดาวน์โหลดกันไปเล่นดูนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เนาะใครอยากขอเกมสามารถคอมเมนต์ไว้ทางใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ